แฟนลูกยางโผล่คอมเมนต์ให้กำลังใจหนึ่งนักตบสาวไทยหลังโดนแซะอย่างหนัก ควันหลงหลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสามารถคว้าแชมป์ศึกลูกยางชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม มาครองได้ และเป็นการคว้าแชมป์สมัยที่สาม หลังจากที่ทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราไม่สามารถเป็นแชมป์รายการนี้ได้มานานกว่า สิบ ปี แต่ว่าในช่วงที่ยังมีการแข่งขันกับทีมชาติจีนอยู่นั้น มีแฟนวอลเลย์บอลบางคนวิจารณ์พรพรรณเกิดปราชญ์ก่อนที่สุดท้ายพรพรรณจะมีส่วนสำคัญในการช่วยทีมคว้าแชมป์ได้สำเร็จ ทำให้มีแฟนลูกยางรายหนึ่งออกมาระบายความในใจ พร้อมกับยกย่องพรพรรณและมองว่าแฟนๆควรให้กำลังใจมากกว่าจะใช้คำพูดเพื่อลดทอนบั่นทอนกำลังใจของนักกีฬา โดยโพสต์ดังกล่าวได้โพสต์ไว้ว่าชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์ เห็นมีคนโพสต์แซะนางตอนที่ยังแข่งไม่จบ คุณรู้ไหมครับว่าชมพู่คือคนเดียวในทีมที่ได้ยืนยาวในสนามเกือบทุกเซต ตลอดทั้งห้าเซต และเป็นคนเดียวที่ได้ออกมาพักน้อยที่สุด นางได้พักแค่ช่วงสั้นๆ ตอนเอเข้ามาเปลี่ยนจังหวะรุก เป็นหน้าสาม และช่วงสั้นๆในแต่ละเซตแค่นั้น นอกนั้นนางก็ยืนยาว และจะมีใครรู้บ้างว่านางมีโรคประจำตัวคือนางเป็นไทรอยด์ และนางเคยคิดที่จะเลิกเล่นไปหลายครั้งแล้ว แต่ทางสมาคมขอให้นางอยู่ต่อ เพราะมองว่าหลังจากนุสราเลิกเล่นก็ยังไม่มีใครดีกว่าชมพู่ นางเลยตัดสินใจอยู่ช่วยทีมชาติ บางคนไม่เคยล่วงรู้อะไรของนางเลย เห็นว่าเล่นพลาดนิดหน่อยก็สาปนางบ้าง บอกให้นางพักบ้าง และพอตอนนางไม่สมบูรณ์ไม่ได้ลงแข่งก็เรียกร้องให้นางมาจะบอกให้นะครับ ตอนนี้ในทีมชาติไทย ตัวเซตไม่มีใครดีกว่าชมพู่แล้ว นางคือมือหนึ่งของไทยตอนนี้ การเล่นในบางครั้งก็อาจมีสะดุดบ้าง ไม่ได้อย่างใจบ้าง แต่ขอให้เข้าใจบริบทของเกม บริบทส่วนตัวของผู้เล่นด้วย บางคนคอมเมนต์ไม่สร้างสรรค์ ไม่น่ารักเลยครับ เราควรให้กำลังใจมากกว่าใช้คำพูดที่ทำลายกำลังใจ และความรู้สึกกันนะครับ ทั้งนี้หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ในทิศทางเดียวกัน นั่นก็คือให้กำลังใจพรพรรณเป็นจำนวนมาก เกือบพันคอมเมนต์ กดไลค์เกือบ ห้าพัน เลยทีเดียว ขอบคุณแหล่งข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์